ยาทอง
อย่าลืมกดติดตามซับตะไคร้นะครับเด้อเบอร์โทรเด้อเบอร์โทรเป็นหลักเพราะว่ามันลงทะเบียนนะครับมันค่อยง่ายดีนะ YouTube ผมนะ YouTube หรือว่า YouTube แต่ว่าแฝงไปด้วยความเร็วนะครับเด้อเมื่อแรกเขาจะออกสกลนครลำบากเขารหัสไปรษณีย์ 47,000 โอ้ยน้อ
โอ้ยน้อย้อนคนจน
ย้อน คนจนจังไก่บ้าน
จังไก่บ้าน ดอกเงินสานบ้านเคยอยู่เด้นอ
ดอกเพื่อนซานบ้านเคยอยู่
ไก่ถึงแฟนและโซดอกมาสู่ต่องาน
ไก่ทั้งแฟนและสัวละมากินข้าวห้อยน้ำปลากับพริก
พ่อแม่คอยอยู่บ้าน
พ่อแม่คอยอยู่บ้าน
ปาน
ป่านมีจมดอกไว้ไว
จม ดอกลุยบ้า
้
สู่แต่งานนอแปตายห่อนสำไฟ
สู่แต่งานมาแปรตายห่อนสำไฟ
นอเผาเนื้อ
มาเผาเนื้อ ข้าหลุดมือบ่ถึง
คารถมือ บ่ถึง บ้าน
บ้าน ถ้าเบิ้งสาธิตตีคุณแล้วที่ร้องเพลงรับแพงกันบ้างนะครับ โอ้ยนอนนางนอนนางปางห้องปาง ห้องปางที่เหินห่างเหินนอนเป็นคนจรนอนดินก็มันเลื่อนใจเดเหลือใจเดละโตเตแต่ทำเว้นละกำมาอายจังไก่บ้านบ่เศร้า คิดถึงน้องยาวแฟนเก่าไม่เคยเหือดหายคิดถึงตายายลุงป้าพูดมาเศร้ามอง คิดถึงพ่อแม่พูดมาน้ำตาไหลนอง คิดถึงพี่น้องอยากร้องก้องโลกันอดทนกัน
กัดฟันใจพอชิดตอนแม่หอดพอชิดพอพ่อนั่งให้จากไปบ้านบ่ไหวเงินที่ได้ใส่ใจบ่มีเหลือสิหาเงินใส่เมื่อก็จังไม่เหลือใจหาย เบื่อหลายความจนทำให้คนต้องจากถิ่นฐาน ตรากตรำทำงานทรมานแรงงานก็ตาม ถูกเอ็ดถูกด่าถูกดุถูกว่าเจ้านายใจดำ ต้องหิวต้องอดใจหูใจหดถ้างานไม่ทำ
บาปกรรม
คน
คนจนอดสามันละทนจนบนใจย้อนคำมังอยากได้
อดสามันละทนจนฝืนใจหย่อนความหวังอยากได้
เอาเงินใส่ถุง
ไว้เงินใส่ใส่ถุงคิดอยากคงกับตาพุ่มเน่าจักสิเอาเงินใส่หารถไฟเมื่อบาน สู่แต่งานพอยาทอง
ได้ระบบสนาม เวลาเฮ็ดคอยมาเบิ่งซอยกันครับ เอาไทยเฮามาเบิ่งซอยกัน บ่แล้วเวลาเฮ็ดเขาเอิ้นร่วมแรงร่วมใจมาช่วยกันทำ นั่นคือไทยสกลนคร คำใดบ่ดีเฮาก็เปลี่ยนออกไป <coughs> สกลนคร คือยังเขาเจ้าเคยว่า ให้เฮานี่เนาะไปหาแย่งผัวคนอื่น แล้วก็ไปประเทศนอกมา ลืมพี่ลืมน้องเข้าใจไว้จำไว้นะ เข้าใจไว้ ถ้าสกลนครเฮาที่ว่าได้ผัวฝรั่งนะเฮ้ยเข้าใจไว้ นะ โอ
โอ้ยนอนายนอนเอ้ยเลี้ยวเห็นหน้าดอกเช่าหน้าหดหูเห็นแต่ปูแต่ปูไอ้ทนสู่บ่ถอยฝนบ่ย้อยก็ยังคอยดำผงฝนบ่ลงมาห้วยกะแบ่งสวยตายแรงดำหน้าแห้งเบิดแห้งกล้วยเศร้าดำแล้วเหี่ยวเมาเต้ารู้ตนเข่าทอกันฟ้าห้องกันลมปันฝนนี่มันเต็มที่ชาวนาดอกเธอตาหาน้ำขอความเมตตาจากท่านรัฐบาลจงได้เมตตาผู้ที่เกี่ยวข้องเจ้าขาขอน้ำทำนาข้าวกล้ากรอบแดงช่วยทำฝนเทียมสักหา
้ยนอนนางนอนนาง
ชนะโอ้ยโศกเศร้ากันแสงจะไถควายก็ไม่มีแรงต้นหญ้าเหี่ยวแห้งควายไม่มีหญ้ากินดินแห้งลาวร้อนหนาวร้อนทนทาแต่ฝนพอบอกไอ้คอแข็งเงา
เจ้าไปย่านนี่ยังเขาเนี่ย เขายังที่คอยบอก มันเฮ็ดเลยจะเบิ่งเด้อ
ฟังเพิ่นเล่าประกาศข่าวยามใดฝนมีไปสวนยางเพื่อห่างเฮาเอาหายทั้งปักใต้ตกดูนอทานเมืองอีสานเจ้ากำแต่อึดน้ำสวยชิงก้อนลัดสิ่งดอกมาแน่จากตาพวกเจ้าหน้าพ่อตายปัญหานายสนุกโมโมโหฟังเขาว่าข่าวประกาศเบาๆเย็นเช้าเที่ยงวันเตรียมแผนรับสถานการณ์มีงบประมาณซื้อข้าวชาวนาเพราะว่าข้าวไทยปีนี้ผลผลิตนะพี่กลัวไม่มีราคาต้องหาทางช่วยชาวนาเดี๋ยวพวกพ่อค้าคนกลางจะกดเอารับตาเมาบ่เห็นเฮาจักหน่อยฝนบ่ตกหยาดหน่อยโอ้นาข่อยไงพงเบ้าปงปงมาฝ่า
มันเรียบเรียนมาได้เวลา เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน อันบ้านบอลบ้านบอล บ้านบอล สนามพวกสนามตะกร้อสนามอีหยังอ่ะ ถ้าแข่งนี้แล้วค่อยซื้อกันเข้ามาแล้วลูกนะ พอดีมันมีอีหยังก็ นโยบายของประชารัฐไว้เยอะนะนั่นแหละ อย่าไปเฮ็ดพื้นปูนนะลูกไม่ต้องเฮ็ดเป็นสนามหญ้าไว้เข้าใจไหม ให้เอาเสียมมาสักหรือว่าบักจกมาสักไว้ก็ได้เข้าใจไหม บักจกมาสักไว้ก็ได้ สักไว้ซื่อๆ ถ้าที่ลาดปูนนะค่อยคิดกันดีๆสักก้อนเข้าใจไหมฮะเที่ยวล้มหัวแตกเข้าใจไหม เด็กน้อย จากเตะตะกร้อให้เอาเน็ตลงมาตำอีก ให้เอาเน็ตลงมาตำอีกให้หัดโมงหัดอย่างธรรมดาธรรมดาน่ะนั่นละ เอาเน็ตลงมาตำพอเพียงหัวเจ้าของหัดเสิร์ฟให้มันขาม ธรรมดาล่ะค่อยซื้อสั่งซื้อก็ได้กันว่ามีนโยบายของคณะรัฐบาลไทยออกมาน่ะนะ
คนดีพวกที่ตายเป็นผีแล้วตัวคนคนแรงนอนพุงแห้งแรงง่ายบ่มีมาเหลียวบังสูงอยู่ฟ้าราคาเขาเพิ่นขายเฮาเฮ็ดได้ไปขายเบิ่งเศรษฐีสารพัดแนวที่กระพองหักควบชื่นของเขาขึ้นของเฮาบ่มีค่าของเขาขึ้นของเฮาบ่มีค่าลูกเท่าหน้าเพิ่นเบาแต่อื่นเขาใส่พุงท้องปุ้งพุง
แต่ว่าซักสิเว้านั่นจะฟังนะ พอซักไปบ้านบอนมื้อนี้ ไปพ้อเด็กน้อยขึ้นมาใหม่ คิดฮอดไทเมืองผู้ใดเตนี่หลายคนเตนี่สุดเตนี่ไปไทเมืองอุดรธานีแล้วเอาภาพนี้ขึ้นมาด้วยล่ะล่ะ
กับผู้อิ่มจนเอียนลูกชาวนาบ่มีเลีย แลนหาแต่เงินซื้อ
กันได้มาแล้วว่าเครื่องน้ำอุ่นน่ะ ทดสอบแล้วไฟว่าพอสกลทดสอบมาแล้ว
เมื่อคุณจำไม่ได้ว่าจอดรถที่ไหน แค่เปิดใช้ระบบแจ้งตำแหน่งรถยนต์ ผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass เพียงเท่านี้คุณก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ประสบการณ์เหนือระดับ Ford การันตีความใส่ใจ
โทรเข้าแผ่นป้ายทะเบียนเจ้าของเลย โทรเข้าแผ่นป้ายทะเบียนเจ้าของเลยนั่นล่ะ มันสิรู้เลยว่ารถเฮาอยู่ไส ล่ะรู้เลยนะ เข้าใจไหมถ้าคนน่ะอยากรู้มันว่า เจ้าเอาบัตรประชาชนผัวมา
กิน จนเมาอย่างลม
แล้วโทรเข้าไปเลยนั่นล่ะผัวเจ้าสิอยู่ไส
ย้อนเมียจมปานลำก่อน บ้า
บ้า
ถอนกันหน้าจักกักอย่าจมหลายดอกแรงเศร้า กินให้เมาจนตาถั่วแล้วแต่หัวมันสิจม ฟาดเป็นกลมให้มันลับน้อยซอย ให้มันปล่อย อยู่ผู้เดียว
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม อันนี้ก็ได้รับเป็นกอบเป็นกำอยู่เนาะ ผู้ใดเฮ็ดงานกับป๋าเสถียรทำมือเนาะสกลนครมีเย็นมาดีมากนั่นละ เธอรู้ได้ยังไง ว่าฉันเกิดมาจะไปเหมือนเดิม ทุกวันเขาเปลี่ยนความคิด ไม่กลับไปเหมือนอย่างที่เคย มีข้าวก็กินข้าว
เขา
มีปลาเราก็กินปลา ไม่มีงานต้องใช้ชีวิต
มอบให้
วัยรุ่นของเรา ฮัลลิลคลิปอยู่ ตบ
ให้ฉันบอกว่าเธอน่ารักจัง เขาขอคิดถึงห่างๆส่งยิ้มให้บ้างยามเธอไม่เห็น เขาอยากเจอเธอทุกวัน เก็บไปฝัน ถึงเช้าถึงเย็น เธอทุกข์เธอสุขอยากเห็น เขาเป็นห่วงเธอทุกอย่าง คือกำลังใจ ที่เธอไม่รู้ แอบรักเธอ
รักเขาอยู่ ไม่รู้จะได้เมื่อไร กว่าพี่จะได้มา
บ้างไหม
ต้องถีบ
เมื่อใด
ไป สี่ครั้ง
ที่หัวใจไทยหา ถึงคำหนึ่งคำว่ารัก
ออกแบบสำรวจขึ้นมา จดไว้มีมาเข้าเมา อยู่ที่สกลนคร แล้วเองจะได้เรียนรู้ ว่าบ้านเรามีมากมาย เม็ดแมงรักไม่ใช่ เอาเม็ด โหระพา เพราะว่าไปยอมสีมัน แล้วเราลองเอามันมา สืบเสื้อขาวมันผิด ให้เอาผ้าขาว แล้วมาย้อมดู กับหมากข้าวเม่าสีม่วง เพื่อจะได้ราคาแพง นี่คือความคิดนั้นโง่เขลา
ที่หัวใจไถ่ถาม
เอามาลองเลยลูก เก็บไปเก็บมา ไป
คำว่ารัก
ไปเก็บมาเลยนะ เออ ไปเก็บมา เข้าใจไหม ใบเตยย้อมบ่ได้ นี่พ่อศักดิ์บอกแล้ว ย้อมบ่ติด หมากอันนั้นนะ หมากข้าวเม่าอะ ไปเก็บมา แล้วไปตัดผ้าขาวมาย้อมลองเบิ่ง ขยี้ ขยี้ดีๆ ย้อม มันจะเป็นสีนี่บ่ แล้วมันสิทนบ่ ย้อมแบบธรรมชาติกับย้อมแบบวิทยาศาสตร์ เข้าใจไหม นะ ไปเก็บมาเลย อยู่สวนตา เก็บมาจักขันหนึ่งอะ เข้าใจไหม
ที่หัวใจไถ่ถาม ถึงคำหนึ่งคำว่ารัก
อย่าลืมนะลูกนะ จำเอามื้อละนิดมื้อละหน่อย เข้าใจไหม
พี่คะ ทำไมพี่ก้องไม่นั่งแล้วใส่ให้ดีๆ เดี๋ยวก็ล้มหน้าคว่ำไป
อันนี้ก็ทำให้ดูว่ากล้ามเนื้อผมยังแข็งแรง ยัง
60 Minutes.
เรียนหนังสือตะกี้พ่อศักดิ์บอกว่าจั่งใด สกลนครลำบาก 47,000 นะ พากันฟังนะ พ่อศักดิ์สิบ่ได้ใส่รหัสตัวนั้นเข้าไปบางเทื่อ ถ้าใส่ตัวนี้เข้าไปปุ๊บ มันนี่ค้นหายาก เข้าใจไหม นะ แต่พ่อศักดิ์คั่นหัวกัน เรียนประถม 1 ฮอดประถม 6 คือหยัง อบรมขัดเกลา เข้าใจไหม ให้เป็นคนดี ให้ผ่านหมด แต่ว่ากากบาทแดงไว้ แต่ว่าตั้งใจ ตั้งใจเล่าเรียนให้มันจบ เข้าใจไหม นะ จำไว้นะแต่ละคนนะ แต่พ่อศักดิ์สิแชร์ออกไปแล้ว แต่พ่อศักดิ์สิฟังนำ